สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องแนนขายฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้แนนมีรถเทสไดรฟ์เลขไมล์น้อยๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ลดไปเลยค่ะ 180,000 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตบวกแพ็คนะคะ ราคาเต็มๆอยู่ที่ 1,585,000 บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง มาในส่วนของกระจังหน้านะคะ ตัวนี้แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าเขาเป็นตัวสปอร์ตเขาก็จะแต่งมาแบบรูปแบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าจะได้มาเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ รังผึ้งขนาดใหญ่เป็นสีดำเงาแบบนี้เช่นกันค่ะ ในส่วนของรังผึ้งที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ทำให้การระบายอากาศของห้องเครื่องระบายอากาศได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยถนอมอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ และมาพร้อมกับการประหยัดน้ำมันด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนของ ไฟนะคะ ตัวนี้เป็นไฟแบบ LED แล้วนะคะ เป็นไฟ LED แล้วก็มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันรูป C clamp แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของแบรนด์ Ford นั่นเองค่ะ แล้วก็มาในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอก LED แสงสีขาวนั่นเองค่ะ ในส่วนของกันชนด้านล่างก็เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนั่นเองนะคะ แล้วก็มีจุดเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด 4 จุดนั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่แบบนี้เลย พร้อมกับกล้องหน้าแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะได้เป็นกล้อง 360 องศารอบคันแล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ แล้วก็พร้อมกับห่วงลากจูง 2 ห่วงด้านล่างตรงนี้มาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ มาชมกันในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กสีดำเงาแบบนี้แล้วนะคะ เป็นขอบ 20 นะคะ จับคู่มากับยางกู๊ดเยียร์นะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ 255/55 R20 นั่นเองค่ะ หล่อแล้วนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างตัวนี้ก็จะได้เป็นสีดำเงา ตัดกับสีดำด้านแบบนี้นะคะ พร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถมาให้อีกเช่นกันค่ะ ในส่วนของฟิล์มตัวนี้ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือจับตัวนี้จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นั่นเองนะคะ ตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของบันไดเหยียบข้างตัวนี้ก็เป็นสีดำด้าน มีกันลื่นมาให้เรียบร้อยแล้ว เช่นกันค่ะ ในส่วนของราวหลังคานะคะ ตัวนี้จะได้มาเป็นสีดำด้านแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสปอร์ตบวกแพ็คเนาะเขาก็จะมีชุดแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ ในส่วนของที่ใส่น้ำมันนะคะ ตัวนี้จะมีเติมเป็นส่วนของ AdBlue ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็เราสามารถเช็คน้ำยา AdBlue ได้จากแอป Ford Plus นั่นเองค่ะ ในโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ แล้วก็มีอักษรอะคริลิกมาให้ตรงนี้แล้วนะคะ เขียนคำว่า Everest พร้อมกับคำว่าสปอร์ตตรงนี้มาให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้องหลังนะคะ กล้อง 360 องศารอบคันค่ะ ฝาท้ายก็จะได้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าแล้วนะคะ แบบนี้เลย ในส่วนของเบาะแถวที่ 3 นะคะ ตัวนี้จะยังไม่เป็นแบบไฟฟ้านะคะ จะยังเป็นแบบแมนนวลอยู่ แต่ว่าวิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ เพียงแค่เรา ดึงตรงนี้นะคะ เบาะเขาก็จะพับไปให้เราแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะเอาขึ้นก็มีเชือกตรงนี้ค่ะ ก็แค่ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่อุปกรณ์นะคะสำหรับเอาล้ออะไหล่ก็มีที่เก็บมาให้แบบตรงนี้แล้วมิดชิดเรียบร้อยแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะได้ในส่วนของเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดเช่นกันนะคะ หน้า 4 หลัง 4 ค่ะ ต่อไปมาชมกันในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ภายในตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับได้ 4 ทิศทางเช่นกันค่ะ พร้อมกับ เบาะ ปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางเหมือนกันนะคะ เบาะคู่หน้าเลยตัวนี้วิธีการปรับนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้หน้าจอกลางอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ แล้วก็ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สาย พร้อมกับระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะ แล้วก็จะมีแท่นชาร์จไร้สายมาให้สำหรับวางชาร์จโทรศัพท์มือถือตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีช่องต่อ USB และ Type C มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ยกสูงแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้แล้วนะคะ ไม่ได้เป็นแบบแมนนวลใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ โหมดการขับขี่ในรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันค่ะ จะมีปกติประหยัดถนนลื่นและก็ลากจูงนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีระบบป้องกันล้อหมุนฟรี แล้วก็มี auto start stop มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ ถ้าเรามีกุญแจอยู่ที่ตัวนะคะ เพียงแค่เราสอดมือเข้าไปแบบนี้นะคะ รถก็จะทำการปลดล็อกให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ และถ้าลูกค้าอยากจะล็อกรถก็แค่ปลายนิ้วสัมผัสแค่นี้ค่ะรถก็จะล็อกให้เราแล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ตัวสปอร์ตบวกแพ็คตัวนี้นะคะ ราคาเต็มๆอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะคะ แต่ว่าแนนมีโปรโมชั่นลดให้เลยค่ะ 180,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรติดต่อได้ที่เบอร์ 0829695777 ค่ะ หรือสแกน add ไลน์ผ่านด้านบนนี้เดี๋ยวแนนขึ้น add ไลน์ไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้แนนขอบคุณค่ะ